ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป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 
ตอนนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าองค์ประกอบในเรือพายนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ต่อไปเดี๋ยวไปทำความรู้จักกันดีกว่านะคะ ว่าบรรดา ฝีพายเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นใครกันบ้างทำอะไรอยู่แล้วเขารู้สึกอย่างไรที่มาพายเรือค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คนมาพายเรือพวกนี้เป็นใครกันคะ
เป็นชาวบ้านครับ เป็นชาวบ้านครับ
ชาวบ้าน
เป็นชาวบ้าน
มีคนข้างนอกมาบ้างไหมคะ
ไม่มีครับที่พาอยู่นี้เป็นชาวบ้านทั้งนั้นเป็นคนหลังสวนครับผม
เป็นหลังคนหลังสวน
ก็ดูแล้ว
ดูแต่ละคนก็ยังหนุ่มแน่นแข็งแรง
แข็งแรงครับ เพราะว่าก่อนจะมาพายวันนี้จริงๆเนี่ยมีการฝึกซ้อมอย่างน้อยที่สุดละ2 เดือน น้อยที่สุดคือ2 เดือน
2 เดือนนี้หยุดทำงานทำการกันเลยเหรอ
หยุดทำงานทำการไม่ต้องทำอะไรกันนะ
โอ้โหเพื่อเรือ
คนที่ติดเหล้าก็ต้องหยุดเหล้าคนที่ติดบุหรี่ก็ต้องหยุดบุหรี่
โอ้โห
คนที่เคยเที่ยวห้องอาหารหรือว่าอดหลับอดนอนก็ต้องหยุดโดยปริยาย
เพื่อเรือเนี่ยนะคะ
เพื่อเรือครับผม
โอ้โหงั้นแสดงว่าให้ความสำคัญกับการแข่งเรือมาก
ครับผม
ถึงจะต้องแบบทิ้งทุกอย่างในชีวิตเพื่อมาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ไม่ได้ทำงานเหรอ
ไม่ได้ทำครับ
โอ้ยหยุดงานมาแข่งเรือ
ประมาณเดือนครึ่ง
คุ้มไหมพี่หยุดมาพายเรือเนี่ย
ผมไม่ผูกครับแต่ว่าชอบ รักในชีวิตจิตใจก็เลยชอบเลยอยากไปก็เลยยึดงานไปเลย
องค์ประกอบของคนบนเรือเนี่ยจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ต้องสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
นะเป็นคนที่ มีความสมบูรณ์ในตัวทุกอย่างนะร่างกายต้องสมบูรณ์บึกบึนมีพละกำลัง
ค่ะ
สู้ซีดหรือว่าดูแล้วตัวไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงามก็กำลังจะไม่ดีไงเพราะนั้นฝีพายเรือทุกคนจะต้องบึกบึน
ค่ะ พี่อยู่ตำแหน่งอะไรในเรือคะ
ที่สองครับ
คนที่สอง
ช่วงท้ายครับ ช่วงส่งครับ
การแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงจะมีฝีพายตั้งแต่ 30-32 ฝีพายนะคะ โดยมีตำแหน่งที่สำคัญดังนี้ค่ะ 1. นายหัวเรือ 2. ฝีพาย และ 3. นายท้ายเรือค่ะ แต่ตำแหน่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือนายหัวเรือค่ะ
คุณสมบัตินายหัวเรือต้องเป็นยังไงคะ
รูปร่างลักษณะว่าไม่อ้วนท้วมจนเกินไปเพื่อออกหัวเรือแล้วเรือจะได้หัวเรือจะได้ไม่จมลงในน้ำไง
ต้อง อ๋อ อ๋อพริ้ว
ครับต้องพริ้วต้องเป็นร่างบางส่วนมากจะเป็นร่างบางนะฮะ
อ๋อ ทำยังไงถึงได้เป็นนายหัวเรือ
สายตาอะไรมันต้องไวครับ ต้องตั้งสมาธิให้ดีครับ
อ่ะเหรอแล้วกลัวอะไรมากที่สุดคะ
โหนเรือหักครับ
โหเรือหักแล้วถ้าเผื่อในหัวพลาดถูกด่าไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่มีใครว่าเหรอ
ก็ เขาจะรู้กันเขาจะให้อภัยกันครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
หลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของนายท้ายเรือจะต้องประคับประคองเรือให้ตรงดิ่งตลอดเพื่อไปหาไอ้ธงแดงที่จะฟ้าสู่ชัยชนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะไอ้ฝีพายเรือทั้งหมดก็มีหน้าที่ออกแรงอย่างเดียว
จ้ำอย่างเดียว
ฮะก้มหน้าก้มตา จ้วงอย่างเดียว
แล้วนายหัวเรือทำอะไรอะคะตอนนั้นหน้าที่สำคัญที่สุด
นายหัวเรือ ครับก็เคาะจังหวะอยู่อย่างเดียวเคาะจังหวะแล้วก็ช่วยพายลูกเรือด้วยก่อนจะถึงเส้นชัยนิดหน่อยเนี่ยนายหัวเรือก็จะทิ้งไม้พาย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อวิ่งขึ้นบนโขนเรือเพื่อไปฟ้าธง
อ๋อนี่เหรอคะคำว่าขึ้นโขน
ขึ้นโขนเพื่อไปชิงธง
ก็คือนายหัวเนี่ยต้องขึ้นโขนเรือ
ครับการวิ่งขึ้นไปฟ้าธงนี่ไม่ใช่วิ่งไปอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ขาทั้งสองข้างเนี่ยจะต้องเกี่ยวกันที่ใต้โขนเรือนะเพื่อไม่ให้หล่นจากหัวเรือ
อ่า แล้วกำหนดการแข่งเรือยาวจะเริ่มยังไงอะคะก่อนแข่งนี่จะเริ่มต้นอย่างไรคะค่ะ
ด้วยความเชื่อนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นประเพณีนะครับ ที่สืบสานกันมา สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือเรือเรารู้ว่ามีแม่ยานาง เมื่อเราเชื่อว่ามีแม่ยานาง สิ่งแรกที่ต้องทำคือทำยังไงก็ได้ให้ท่านได้รู้ว่าเราจะต้องนำท่านเข้าสู่สนาม ก็เลยมีการเชิญแม่ยานาง
ค่ะ
ลงเรือในแต่ละลำ ซึ่งตอนนี้มีหลายลำที่กำลังเชิญอยู่ เพราะวันนี้ต้องแข่งชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ค่ะ คือตอนนี้นี่บรรดาฝีพายเขาจุดธูป
เตรียม ครับ
นี่คือบอกกล่าวแม่ย่านางเหรอคะ
บอกกล่าวแม่ย่าเจ้าแม่ยาแม่ยา
เตรียมจะเอาเรือลงแล้วเหรอคะ
เตรียมเอาเรือลง
บรรยากาศในบริเวณที่จอดเรือนะคะเพื่อเตรียมตัวออกเรือเนี่ยเต็มไปด้วยเสียงคึกคักเสียงตะโกนกันเสียงดังเลยนะคะตอนนี้เรือลำนี้ก็กำลังจะออกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงองค์ประกอบต่างๆของในเรือแล้วนะคะว่าคนพายเรือแข่งนั้นจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะมีทั้งในหัวฝีพายแล้วก็ในท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูเขาทำการแข่งขันขึ้นโขนชิงธงหนึ่งเดียวในโลกที่หลังสวนค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้รู้จักการขึ้นโขนกันไปแล้วนะคะ อีกสักครู่เราคงได้เห็นการชิงธงแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ อีกไม่กี่อึดใจ การแข่งขันขึ้นโขนชิงธงอันดุเดือดก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ
ตอนนี้ดาก็ได้เดินทางมายังเรือลำหนึ่งซึ่งตั้งอยู่กลางแม่น้ำเลยค่ะเรือนี้นะคะมีความสำคัญมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นเรือที่เขาชิงธงกันค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าธงที่เขาชิงกันนั้นเป็นอย่างไรนะคะแล้วเขามีกฎกติกาอะไรในการแข่งขันเรือยาวที่หลังสวนนี้ค่ะ หวายที่ติดธงแดงนี่คืออะไรคะ
หวายนี่ก็หวายเส้นนี้ก็หวายจะได้คู่ใครจะได้แพ้ใครแพ้ชนะถ้าชนะจะได้ตุงไป ถ้าแพ้ก็ไม่ได้ตุง
อ๋อที่ว่าชิงธงกันเนี่ยคือชิงธงสีแดงเนี่ยเหรอคะโอ้ขอดูหน่อยนะคะธงนี้
ใช่ เอาเลยครับเอาเลยครับ
โอ้ที่เขาบอกว่าขึ้นโขน
ทีมธง
ชิงธง
นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละค่ะธงแดงที่เขาชิงกันอ่ะ แล้วกฎกติกาการแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ต้องไม่ตกน้ำก่อนท้ายเรือพ้นน้ำพ้นกระบอกธง
ถ้าตกน้ำอะ
แพ้ถ้าถึงมาพายเข้าไหนก็แพ้อีก
อ๋อ
โอ้มี10 กว่าข้อคุณข้างไหน
ไม่พายนี่ทิ้งไปเลย
ออกนอกเลยถ้าใครชนะก็พาธงไปทั้งเส้นใช่ไหมทั้งแต่ถ้าเสมอกันจะพาคนละต้น
ค่ะ
ได้คนละต้นเสมอกัน
ก็หมายถึงว่าเรือที่พายมาเนี่ยใครถึง
ใครถึงก่อนเอาธงใช่เอาธงไปก่อน
เส้นชัยก่อน อ๋อไม่ต่อให้ถึงเส้นชัยทีหลังแต่หยิบธงก่อนก็ชนะ เทคนิคในการแข่งเรือ ขึ้นโขนชิงธงเนี่ย ความสำคัญอยู่ตรงไหนคะ
แพ้จะอยู่ที่ไหวพริบของนายหัวด้วย
ในหัว
นายหัวเนี่ยไหวพริบ
ไม่ในหัวหมายถึง
บาง นายหัวสมมติว่าออกหัวก่อนเรือช้า
ค่ะ
เอาถึงวานุบจะได้ตุงถ้าออกขณะขึ้นเป้าถึงธงอาจจะชนะก็ได้
อ๋อ
อยู่ที่ไหวพริบของคนออกนายโขนด้วย
งั้นแสดงว่าจะเฉือนกันตรงที่ในหัว
นายหัวเราอยู่ที่นายหัวใช่นั่นสำคัญ
คือคนที่ดึงธงเนี่ยนะคะ เฉือนกันตรงนี้เลยตอนนี้กำลังจะทำอะไรเหรอคะ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้กำลังไหวใส่กระบอกธงอยู่
ใส่กระบอกธง
ใช่
ตอนนี้นะคะเราได้เห็นแล้วว่าการธงคืออะไรโขนคืออะไรนะคะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูนะคะว่าเขามีวิธีชิงธงกันยังไง
ถอยถอยถอย
มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมคงเห็นแล้ว
นะครับว่าการแข่งขันเรือยาวประเพณีนั้นคงไม่ใช่เป็นเพียงแค่กีฬาทางน้ำหรือว่าเป็นประเพณีพื้นบ้านเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีความหมายถึงสัญลักษณ์อันเป็นตัวแทนของชุมชนและเป็นตัวแทนของท้องถิ่นด้วยนะครับนอกจากเรือยาวจะบรรทุกฝีพายร่วมหลายสิบชีวิตแล้วนะครับก็ยังบรรทุกศักดิ์ศรีของชุมชนลงไปบนเรือด้วยนะครับ แชมป์หรือไม่ได้แชมป์คงไม่สำคัญเท่าการแข่งขันที่ขาวสะอาดรวมถึงการได้มีโอกาสมาร่วมแรงร่วมใจในการส่งเสียงเชียร์เรือยาวจากท้องถิ่นของตนเองนะครับสัปดาห์หน้าของกบนอกกะลานะครับจะเป็นการกลับมาของแชมป์เรือยาวจากภาคกลางที่ห่างหายจากสนามไปร่วม10 ปีแล้วนะครับการกลับมาทวงแชมป์คืนเทคนิคการซ้อมของฝีพายในการพาเรือยาวเข้าสู่เส้นชัยนั้นเขาทำกันอย่างไรบ้างกลับมาติดตามเรือยาวประเพณีศักดิ์ศรีแห่งสายน้ำตอนจบกับกบนอกกะลาสัปดาห์หน้านะครับ
พบเบื้องหลังการฝึกซ้อมเพื่อชิงชัย ใครจะได้เป็นที่สุดเรือยาวแห่งปี
เกิดไม่ชนะเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรครับ
คุ้มเหรอพี่
ไม่คุ้มก็ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจ
สุดยอดเรือยาวทั่วประเทศจะโคจรมาพบกันที่สนามสุดท้ายในมหานคร
ก็คาดหวังยากนะเพราะเรือที่มาจากแดนไกลเขาก็เก่งๆเขาคัดเรือระดับแชมป์มาทั้งนั้น
พบเรือยาวศักดิ์ศรีแห่งสายน้ำตอนจบศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ 20:30 นทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
คอคนฉบับเดือนแห่งความรักพบคู่แท้แห่งเชียงคานตำนานรักที่ยังมีชีวิตเรื่องราวความรักและโศกนาฏกรรมของสองตายายกับกว่า50 ปีแห่งการเสียสละของตาลอบที่แม้ในวันนี้ยายทองทำได้เพียงนอนลืมตามองคอคนเดือนกุมภาพันธ์นี้
นี่ไม่ใช่แต่เพียงเรือที่แข่งกันดุเด็ดเผ็ดมันนะคะกองเชียร์นี่ไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ